สวัสดีครับ ผม121หน้าไดมอนด์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Bedwars นะครับ โอ้น้องอยู่ไหนเนี่ยน้องผมหายไปไหนอ่ะสงสัยน้องจะไม่เล่นนะเนี่ย ไปอะไปเริ่มก่อนเลย อ้าวไปแอบอยู่ตรงนั้นตอนไหนเนี่ยโอ้ มานี่ มานี่มันตีกันไม่ได้มา เริ่ม
ก็ได้ครับอยากได้สีแดงเลยอะ
นี่เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวมาอ่านป้ายก่อน นี่ป้ายก็ อ๋อเล่นตอนกลางคืนเลยเหรอ
<laughs> ทักวัน
อันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับ อันนี้คือดูเอานะครับ มีทวิตเตอร์ตามนี้ YouTube ตามนี้นะครับ เครดิตเขาด้วย ทวิตเตอร์อีกอันนึง เฮ้ย อันเดียวกัน อันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้ เนี่ยตามนี้เลยนะครับ ได้เครดิตเขาอะชื่อตามนั้นเลยนะครับ มาบามาเริ่มกันเลย มา
อย่าเพิ่งลงพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สองสาม เริ่มกัน เราจะได้อยู่สีอะไร 9 8 7 6 5 4 ย่อเอา 2 1 0 อยู่สีอะไร
โอ้
5
อยู่สีอะไร
พี่อยู่สี เฮ้ยอยู่สีอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาพี่อยู่สีเหลือง
เอาอยู่สีฟ้าไม่อยากอยู่สี
<laughs> นี่ไงเหล็กดรอปเอง แบบนี้ก็เคยมีคนเอาไปเล่นแล้วนะครับ เนี่ยแบบนี้ ก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่มา
ไม่มีเลเวล3ด้วย
เฮ้ยไม่น่าตีอย่าตี เทน
เอาไม่มีอิดเหรอ
ไม่มีอิฐ ต่อของพี่ต่อยากกว่าหญิงอีก หญิงก็ต่อก้มหน้าก็ได้แต่พี่ต้องต่อแบบนี้
โอ้ย
ไอ้ไม่น่าโดดเลย <laughs> ตายแต่เริ่มโหมีการ respawn ด้วย อ๋อนี่ไงได้ถามฟรี เอาเลยก่อน เนี่ย
บล็อกอยู่ตรงไหนอะพี่ต้า
เหมือน นี่ไงมีการอัปเกรดด้วย บล็อกตอนนี้มันหญิงไปดูอาวุธอะ เดี๋ยวอัปเกรดก่อน 9 20 ได้แล้ว20 อัน อัปเกรดเย้ เดี๋ยวไปดูทองก่อน แบบนี้มันต้องมีทองสิ มันต้องมีทองนี่ไงมันต้องมีทอง ว้าว30 อัน แรกเลย เย้ดี
แป๊บนึงก่อนลดเสียงก่อนนะ
ลดได้เอ้ยพี่เพิ่มเสียงก่อนนะ
อ่าฮ่าฮ่า
เต็มเดี๋ยวนะโอเค ปั๊มทอง พุทธทอง 7
ทองมันอยู่ตรงไหนอะพี่ต้า
อยู่ข้างบนฐาน เดี๋ยวอัปเกรดก่อน เดี๋ยวค่อย
โอ้โหทำไมทองโคตรเยอะเลยอะ
ทองเยอะ ขึ้นไปก็ตัด10 อันนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่ใช่10นะรู้ไหมเมื่อกี้เท่าไหร่40
armor มันต้องมีชุดเกราะอ๋อหอแหลกช้าจังเลย
ไม่ได้เล่นเบสบอลนานแล้วอ่ะ
อย่างนี้ ชึบ สามารถชุดเกราะทุบนี่ได้ด้วย สุดยอด ดาบนี่สามารถทุบอะไรได้บ้าง โอ้ทุบ obsidian โอ้น่าดู นี่ฮะ50 อันแล้ว โอ้ 64 อัน เกิดเร็วไหม
เฮ้ยทองเกิดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
อือฮึ ฟังเกิดเร็ว ตอนนี้พี่ก็อยู่สีเหลืองนะครับ
นี่ดูสีอะไรนะ สีโอ้ยอยากดูสีแดงอ่ะ
โย <laughs> อยากอยู่สีแดง
อยากดูสีเขียว
<laughs> มันไม่ได้อะสั่งสีเนี้ย
อันไหนบล็อกอันไหนอาวุธวะ
ต้องไปบุกแล้ว ต้องไปแลกบล็อกทำบล็อกแล้วโอ้โหอยู่อย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวตรงกลางอด
โอ้ยจะตีวิลเลเจอร์ตลอดเลย
เอฟเทน โอเคได้บล็อกมา45 อัน ชุดเกราะ ดาบเหล็ก ดาบเหล็กได้แล้วให้ที่ขุดเอาที่ขุดใช้ที่ขุดหิน เอาอย่าตีดิ
เลยก็จะตีอยู่เรื่อยเลย
เดี๋ยวหมดก่อนอะทองเดี๋ยวธนู เฮ้ยธนูถูกอะใช้ทองเอง
เอ้ามีธนูด้วยเหรอธนูอยู่ไหนอะ
มีธนู
ฮะธนูอยู่ไหนอะ
ธนูอยู่ที่ อยู่ตรงพวกอาวุธไง มีลูกธนูด้วย กดเทนะ
อาวุธอยู่ไหนอะ
ก็พวก armor พวกตัวนั้นแหละ
ไหนวะธนูโอ้ยเห็นแล้ว
<coughs> เฮ้ยไอ เอาไป
เฮ้ยโควิดหรือเปล่าเนี่ย
no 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 no
อัดคลิปอยู่อะ
คลิปอยู่ครับ
พี่ต้าอยู่ไหนอยู่กลางปะ
อยู่นี่อยู่ที่ฐานกำลังต่อไป ต่อไปแล้ว เฮ้ยอย่านั่นนะ ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่อ่ะ เจ็บวางเอ้ยเดี๋ยวถึงกลางแล้ว เดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวกลับก่อน
ของใครต่อง่ายกว่ากัน อะ
เหมือนกัน อุดก่อนเตียง อุดเตียงยังฮะถ้างั้นโดนหลอยนะ
ไม่บอก บอกว่ารู้ดิ
เอมโมลอด จ๋า น้ำ อะไร ว้าว10 เมตร
เฮ้ยคืออะไรอะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไอ้เสร็จ
ไหนอยู่ไหน ไปไหน <laughs> อยู่ข้างบน ดักอยู่นะมีธนูนะจ๊ะ
อย่า
กลับไป
ก็ได้
กลับไป เอ้ยต้องกูแบบเนี้ยยิง เนี่ยเหมือนวิเต้กูกลับไปจึงจะได้รอดชีวิต
กลับไปก็ได้ครับคุณพี่ครับ
เตียงสีแดงไม่มีหรอก เอ็มมาลอกแดงจัง มีกี่จุด เอ๊ะ นี่พี่ยังไม่บุกนะพี่ยังไม่มาบุกนะมาเอาของเฉยๆลงน้ำไป กลับละกลับก่อน โหของเลย กลับเลย เจ็บเจ็บเจ็บ เวิบนี่ แรกที่ขุด เฮ้ยมีสิทธิ์เอาดาบ ที่ขุดก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหลกแหลก เฮ้ยอย่าตีดิโอตีประจำเลย อาหาร6 ชิ้น ก็ได้อยู่ เดี๋ยว เวลาไปนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนน้ำยาไหมเนี่ย น้ำยา มาหาอีก อิ่มแน่ๆรอบนี้คือนานแน่ๆ ไปกัน ไปกัน ให้หญิง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เบสวอลนี่ก็เป็นหมด
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้หรอก ก็จำได้ว่าตรงนี้มีกล่อง เนี่ยจะแอบดูเหรอ มีเอมเมอรัลนะจ๊ะ
อ่ะนั่งห่างๆนั่งห่างๆ
ห่างๆเลยเหรอ ได้
ถอยห่างไปนิดอีนิดนั่นแหละ
เอโร่สองอันนี้คนละอันกันแล้ว เอาไป เอโร่สองอันนี้คนละอันกัน ได้ธนูไหมเนี่ย โอ้ถ้ามีพันก็ดี พันก็กระดอนของธนู ปากกั้วไป เฮ้ออะไรนะเมื่อกี้ โอ้โหชุดก่อเหล็ก โอ้มันมีธนูเดี๋ยวตั้งหลัก โหดใช้ได้ นี่เล่น3นิ้วสุดยอด ทำไมแม่นอย่างนี้ โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย โอ้ทำไมธนูกากกว่าน้องเนี่ย โดนไหมเนี่ย โดนละโดนละหนึ่งนัด โดนมาดิ Golden Apple อ่ะรู้จักไหม Golden Apple ดูเลือดแล้วด้วย เตียงพังเตียงพัง เตียงพัง มี Golden Apple ไม่กลัว ทำไมตีไม่โดนเนี่ย เอามาดิเอ้ย
ตายแล้ว
เย้ชนะ <laughs> ชนะครับชนะครับโอ้โหยินดีมาก เย้เย้เย้
ไม่ไปแล้ว
จบแมป
งอนแล้ว
ถึงงอนเลยโอ้โหแมปบั๊กด้วย ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์
เอาไม่เล่นสองตา
กด Subscribe เพื่อ เป็นการให้กำลังใจผมนะครับ ผม ก็ขอ พักแค่นี้ก่อนนะครับลาก่อนนะครับ ฮึบ